ศูนย์ปฏิบัติการวิจัยเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนแห่งชาติได้ประสบผลสำเร็จในการให้บริการแสงซินโครตรอนแก่ประชาคมวิจัยไทยมาระยะหนึ่ง จึงได้ถูกยกสถานะขึ้นเป็นสถาบันวิจัยระดับชาติภายใต้ชื่อสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในกำกับของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านแสงซินโครตรอนในระดับอาเซียน โดยมีภารกิจหลักในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วิจัยและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านแสงซินโครตรอน สอง ให้บริการแสงซินโครตรอนและเทคโนโลยีเชิงวิศวกรรม สาม ส่งเสริมการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แสงซินโครตรอนเป็นผลผลิตจากเทคโนโลยีขั้นสูงที่ใช้ประโยชน์ในการวิจัยและพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อรองรับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของประเทศอย่างยั่งยืน แสงมีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคแห่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เราทุกคนสัมผัสกับแสงอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ตาเรามองเห็นได้และมองไม่เห็น แสงก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง โดยทั่วไปแบ่งออกเป็นเจ็ดช่วงด้วยกันตามความยาวของคลื่น ได้แก่ คลื่นวิทยุ จากเสาอากาศเพื่อรับส่งสัญญาณวิทยุหรือมือถือ คลื่นไมโครเวฟ จากเตาไมโครเวฟที่ใช้ในการอุ่นอาหาร แสงอินฟราเรด จากรีโมทคอนโทรลเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆ ที่สามารถควบคุมการทำงานระยะไกล แสงที่ตามองเห็น เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟ และแสงรุ้งเจ็ดสี แสงอัลตราไวโอเลตหรือแสง ยู วี ที่นำมาใช้ในการตรวจสอบธนบัตรปลอม รังสี X เป็นแสงที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงใช้ในเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคโดยไม่ต้องผ่าตัด รังสีแกมมาเป็นแสงที่มีพลังงานสูงที่สุดในการใช้ฆ่าเชื้อโรคเพื่อถนอมอาหารหรือใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในเรื่องรังสีรักษา แสงซินโครตรอนก็คือแสงอย่างหนึ่งซึ่งเหมือนกับแสงที่มาจากดวงอาทิตย์หรือแสงจากหลอดไฟชนิดต่างๆ โดยแสงซินโครตรอนนั้นจะถูกปลดปล่อยจากอนุภาพอิเล็กตรอนที่มีความเร็วสูงแล้วถูกบังคับให้เลี้ยวโค้งโดยสนามแม่เหล็ก จากนั้นจึงปล่อยแสงซินโครตรอนออกมา แสงซินโครตรอนผลิตขึ้นจากเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอน ซึ่งมีหลักการทำงานดังนี้ ขั้นตอนแรกคือการผลิตอิเล็กตรอน ทำได้โดยปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับไส้โลหะของปืนอิเล็กตรอนจนร้อน ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมา จากนั้นใช้ความต่างศักย์ไฟฟ้าแรงสูงขั้วบวกในการดึงอิเล็กตรอนให้วิ่งไปในทิศทางเดียวกัน ขั้นตอนที่สองเป็นการเร่งความเร็วอิเล็กตรอนในแนวเส้นตรง เพื่อเร่งความเร็วให้สูงขึ้นระดับหนึ่ง การที่จะเร่งอิเล็กตรอนให้มีความเร็วตามที่เราต้องการด้วยเครื่องเร่งอนุภาคในแนวเส้นตรงเพียงอย่างเดียวนั้น ตัวเครื่องเร่งอนุภาคจะต้องมีความยาวหลายกิโลเมตร แต่ด้วยการคิดค้นของนักวิทยาศาสตร์ จึงได้ออกแบบเครื่องเร่งอนุภาคในแนววงกลม ซึ่งจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม โดยอิเล็กตรอนในเครื่องนี้จะถูกบังคับให้วิ่งเป็นวงกลม และมีความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีความเร็วเกือบเท่ากับความเร็วแสง หรือกว่า หนึ่งพัน ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น อิเล็กตรอนจะถูกส่งเข้าสู่วงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย โดยเครื่องนี้จะทำหน้าที่กักเก็บอิเล็กตรอนที่ผลิตขึ้น เพื่อที่จะนำแสงซินโครตรอนมาใช้ประโยชน์ และให้บริการแก่นักวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆได้ตลอดเวลาแสงซินโครตรอนมีความสว่างมากกว่าแสงอาทิตย์กว่าล้านเท่า โดยเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนสามารถผลิตแสงได้หลายชนิดพร้อมกัน เราจึงนำแสงที่มีความเข้มสูงมากนี้มาใช้ได้ตั้งแต่ย่านแสงอินฟราเรด แสงที่ตามองเห็น แสงอัลตราไวโอเลต จนถึงรังสี เอ็กซ์ โดยเลือกช่วงความยาวคลื่นและพลังงานที่ตรงกับความต้องการได้ ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่ลำแสงมีความเข้มสูง คมชัด มีขนาดเล็กมาก เทียบเท่ากับระดับความหนาของเส้นผม และมีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงด้วยนั้น จึงสามารถใช้ส่องดูสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้ ซึ่งคล้ายกับการใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องดูจุลินทรีย์ต่างๆ แต่มีศักยภาพเหนือกว่านั้นมาก เปรียบเสมือนกล้องจุลทรรศน์ชั้นเลิศ ใช้ส่องดูโครงสร้างระดับโมเลกุลหรืออะตอมได้แสงซินโครตรอนจะถูกนำส่งจากวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอน ผ่านท่อระบบลำเลียงแสงมายังสถานีทดลองที่นักวิจัยนำตัวอย่างมาวางไว้ แสงซินโครตรอนจะวิ่งชนกับตัวอย่าง เกิดการเลี้ยวเบน กระเจิง และดูดกลืนของแสง โดยใช้อุปกรณ์ตรวจวัดที่เหมาะสม นักวิทยาศาสตร์จะสามารถวิเคราะห์โครงสร้างของสสารในระดับโมเลกุลหรืออะตอมออกมาได้ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของแสงซินโครตรอนนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงได้นำแสงซินโครตรอนมาใช้ในการวิจัยต่างๆ อาทิ ด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐาน เช่น ศึกษาการเรียงตัวของโมเลกุลแคลเซียมในน้ำ ศึกษาผนึกสนิมโลหะ เพื่อพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุค ด้านการแพทย์ เช่น หาองค์ประกอบก้อนนิ่วในไตของมนุษย์ เพื่อหาแนวทางป้องกันการเกิดนิ่ว ใช้ศึกษาโครงสร้างระดับอะตอมของเอนไซม์เพื่อพัฒนาและผลิตยาใหม่ๆ ติดตามการเปลี่ยนแปลงของโมเลกุลภายในเซลล์ของสเต็มเซลล์เพื่อปลูกถ่ายเซลล์กระดูกอ่อนใหม่ ศึกษาธาตุที่เป็นองค์ประกอบของเส้นผมเพื่อหาสาเหตุของการเกิดโรคสมองเสื่อม ด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การตรวจสอบสารพิษที่ตกค้างตามสิ่งแวดล้อมในดินหรือน้ำ การดูดซับนิกเกิลโดยขุยมะพร้าวเพื่อกำจัดน้ำเสีย ด้านโบราณคดี เช่น ตรวจสอบคุณสมบัติของธาตุเหล็ก เพื่อให้ทราบถึงกระบวนการเผาเครื่องปั้นดินเผาของบ้านเชียง ศึกษาโครงสร้างอะตอมของผลึกโลหะในลูกปัดแก้วโบราณ เพื่อให้ทราบถึงการเกิดสีโดยโลหะ และบอกถึงแหล่งที่มาของลูกปัดแก้วโบราณได้ ศึกษาโครงสร้างอะตอมและองค์ประกอบทางเคมีของกระจกเกลียบโบราณณวัดพระแก้ว สำหรับสังเคราะห์กระจกใหม่ที่มีคุณสมบัติเหมือนของเดิม เพื่อใช้ในงานบูรณะปฏิสังขรณ์ ด้านการเกษตร เช่น พัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาในการผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมัน การศึกษาเชื้อจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง การศึกษาโครงสร้างเพื่อพัฒนาคุณภาพของยางพารา ด้านวัสดุศาสตร์ เช่น ตรวจสอบผลึกสารระดับนาโนในการออกแบบและพัฒนาแว่นตานาโนเพื่อประโยชน์ในทางนิติวิทยาศาสตร์ การศึกษาโครงสร้างทางวัสดุศาสตร์ เช่น เหล็ก แผ่นฟิล์มบาง เพื่อพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้มีคุณสมบัติตามที่ต้องการ ด้านอุตสาหกรรม เช่น การผลิตชิ้นส่วนจักรกลขนาดจิ๋วที่ใช้ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นาฬิกา หรือเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น จากการสั่งสมประสบการณ์ในเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับแสงซินโครตรอนอย่างต่อเนื่อง สถาบันสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีเชิงวิศวกรรมสู่ภาครัฐและเอกชน อาทิ เทคโนโลยีสุญญากาศขั้นสูง เทคโนโลยีระบบควบคุมสำหรับห้องปฏิบัติการขนาดใหญ่ และงานวิศวกรรมย้อนรอย ซึ่งพร้อมส่งต่อสู่ภาคอุตสาหกรรมของไทยให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น เครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยมีชื่อว่าเครื่องกำเนิดแสงสยาม ตั้งอยู่ณสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน อาคารสิริธรวิชโชไทย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนของไทย ยังเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ สถาบัน ของเครือข่ายห้องปฏิบัติการวิจัยด้านแสงซินโครตรอนที่มีอยู่ทั่วโลก ซึ่งมีศักยภาพพร้อมให้บริการแสงซินโครตรอนแก่นักวิจัย ทั้งในและต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายสู่ความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านแสงซินโครตรอนในระดับอาเซียน